ใครจะผอม ช่วงนี้ก็แบบว่าเต็มที่ออกกำลังกาย ต้อง วิ่งให้ได้วันอย่างน้อยสัปดาห์ละสองร้อยนาที สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ แม่ตาหาว่าเอาอะไรไหมกำลังไปสำเพ็ง เอาสำเพ็ง เหมาไปเลย ใช่พี่ปางพยายามปล่อยจอยพยายามแบบเอ้ยไม่เครียดพยายามชิวๆเพราะว่า หน้าที่เราที่ทำต้องคือหน้าที่เราต้องทำคือเราต้องมอบความสุขให้แฟนๆเนี่ยเราจะมาเครียดไม่ได้หรอก
ใช่แล้ว
เพราะงั้นแล้วใครด่าเรา เราก็เงียบ
อืมใครจะมาด่าผมใครจะมาด่าลูกชายนะคะ ใครบังอาจขนาดนั้น
อืม แถวบ้านพี่โอเป็นคนวิ่งอย่างนี้เลยเนอะมันดุแล้วใช่ไหม แบ่งมั่งสิ คนละตัวสองตัว มันนี่ผักเหม็นวะ ผักเก่าเลย ผักหมดแล้ว เสื้อสีขาวพี่อัน คืออย่างเท่ ซื้อที่ซื้อยังไง เอ เอส เอ็ม อาร์ ต้องเข้าแล้วหนึ่ง เออเคยอยากลองทำนะ หลายคนไม่ไม่เข้าใจว่า เอ เอส เอ็ม อาร์ คืออะไรคือการกินข้าวแล้วเอาไมค์จ่อๆแล้วจะได้ยินเสียงเก็บเคี้ยวอะไรกับกรอบอะไรเงี้ย กินสันในไก่อีกใช่ไหม ถูกต้อง ถอดแว่นให้ดูหน่อยไม่เคยเห็นหน้า เอา ไปซื้อใหม่ ให้หูฟังไงหูฟังได้ไหมหูฟังแล้วเอาเหน็บลงปากเลย ยิ้มหวานหน่อยไม่ได้ยิ้มหวานไม่ได้อะไม่รู้ว่าผักติดฟันหรือเปล่าเดี๋ยวยิ้มไปแล้วฟันเขียว โอ้โห ไม่รอน้ำพริกแม่สุแม่หนูกลับไปกินบ้าน ทุกคนอาจจะไม่ได้อ่านเม้นต์หลายๆท่านนะครับว่าเคี้ยวอยู่ด้วย กินเผื่อด้วยอยู่แล้วแหละ อันไหนใครซื้อบัตรคอนเสิร์ตหรือบ้าง อืม สามรอบคือสามตัวบนอีกรอบหนึ่งไงพี่ปาพูดถูก ขอบคุณคนที่ support นะครับขอบคุณคนที่สนับสนุนนะฮะพรุ่งนี้งานปิดโคราชเขาบอกว่าไม่ปิดนะ ไม่ปิดนะเป็นงานอะไรอะ อะไรนะของอะไรสักอย่างของบ้านเขาอะแต่ว่าเขาไม่ได้ปิดให้ เอฟ ซี เข้าไปดูได้เขาบอกงั้น อืม ใช่ทำบุญบรรพบุรุษที่ปังไปไหมครับตรงนี้ แล้วก็วันที่หกที่สระบุรี ของลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก อืมซื้อบัตรแล้วเลิศเลิศเลิศ วันที่หกที่ลาดกระบังใช่ไหม ทำไมไปจำว่าสระบุรีวะที่ไหนว่าสระบุรี สระบุรีที่หนูไปที่นี่บ้านไอตลาดอะไรบ้านต้นปลาต้นตาลน้ำอะไรสักอย่างนึงอะบ้านต้นน้ำอะไรอะ ใช่ไหมให้หนูเคยไปแล้วอะเคยไปร้องเพลงของของเกี่ยวกับเนี่ยคลื่นวิทยุเนี่ยอยากให้ไปวันนี้ต้องไปสิต้องไปเจอกันไปเจอกันนะ
อันนี้แม่ฝากไปให้
ใช้สด
สวัสดีค่ะ
เจตูน
อันนี้แม่สุฝากน้ำพริกปลาฉลาดมาให้จ้ะ
นี่ไงล่ะเห็นไหมคนเขาบอกว่า เขาบอกว่าทำไมไม่รอของแม่สุมา
นี่ไงมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาแล้วนะแม่ไม่เคยลืมลูกชายสุดที่รักจ้ะ
อืมไม่เคยลืมหรอก
จ้ะเนี่ยน้ำพริกปลาฉลาดอ่ะนี่นี่
กินอาจจะได้หายนี่หน่อย
จ้ะ
ได้ฉลาด
ฉลาดอยู่แล้วหนูฉลาดคนเก่ง
อืม
ไปก่อนนะคะ
จะอีกครับ
จับจับจับ
น้ำพริกปลาฉลาด
ขอบคุณ น่ารักที่สุด
<laughs> ผมฉลาดทั้งเก่งนะคะ
อืมตอนวันก็ลืมกินไข่ต้ม นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ ที่เธอพูดถึงแล้วรอคอยกันนะนี่ไงล่ะ
<laughs> อ่า น้ำพริกปลาฉลาด
นี่ไงล่ะ เดี๋ยวจะเอากลับไปกินบ้าน
นะไปกินกับคุณ
อุ้ยทำไมไข่ยุ่ยอย่างนี้ล่ะน่ะ